ครับผมนายธนพันธ์ชคซอยสามเลขที่สิบสี่นะครับ วันนี้ผมจะมา ต่อวงจรและอธิบายการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟสนะครับ ต่อ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาทำการอ่านแบบกันก่อนนะครับ แบบนี้วันนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะมาต่อเป็นแนวเส้นตรงนะครับ คือจะประมาณนี้นะครับ เรามาเป็นเส้นตรง อย่างแรกนะครับ ออกมาจากลายเส้นที่หนึ่งนะครับ มาเข้าที่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ F เอฟ สอง นะครับ ออกจากฟิวส์ เอฟ สอง นะครับ มาเข้าที่ Overload นะครับ Overload ก็คือเข้าขั้วนี้นะครับ เก้าห้า ออก เก้าหก นะครับ ออก เก้าหก มาเข้าที่ เนี่ยครับ เอส สอง นะครับ โอ เอส หนึ่ง เอ็น ซี นะครับ เข้า เอ็น ซี ขั้วที่หนึ่งนะครับ ออกจาก เอ็น ซี ขั้วที่สองนะครับ ก็คือขั้วนี้ ออกมาเข้าที่
วันนี้จะมาทำการ
เอส สอง นะครับ
อธิบายใบงาน วงจรไฟฟ้าเริ่มเดินหนึ่งเฟสนะครับ
ขั้วที่
นี่ครับแบบของวงจร
ขั้วที่สามนะครับ เอ็นโอ
จะประมาณนี้
เอ็น โอ ขั้วที่สามนะครับ แล้วก็ออกขั้วที่สี่นะครับ
เริ่มนะครับ
เอ็น โอ ไปเข้าที่
ต่อลายหนึ่งนะครับ
เอ็นซีขั้วที่หนึ่งนะครับ ของ เอส สาม
เข้ามาที่ฟิวส์นะครับ
แล้วก็ออกขั้วที่
จากฟิวส์แล้วก็จะออกมาที่
ออกขั้ว
overload นะครับ เข้า overload
ออกครับ
ขั้วที่เก้าสิบ
ออกขั้ว
ห้า
ที่สอง
ออกขั้วที่เก้าสิบหกครับ
เอ็น โอ นะครับโอเอ็นซีไปเข้าที่
จากขั้วที่เก้าสิบหก จะเข้าที่ เอ็น ซีขั้วที่หนึ่งของสวิตช์เอช
เนี่ย K เคสอง
หนึ่งนะครับ
นะครับ ก็คือ magnetic conductor ที่สอง
แล้วก็ออกเอ็น ซีขั้วที่สองของสวิตช์
ก็คือ
เอช หนึ่ง ไปที่ เอ็น โอ ขั้วที่สามของสวิตช์เอสสองนะครับ
เอ็นซี นะครับคือตรงนี้เข้า แล้วก็ออกมาที่
จาก ขั้วที่สาม
ไปหา
เข้าขั้วที่สามออกขั้วที่สองเอ็น
หน้าสัมผัส conductor
โอ นะครับ ออกมาที่
ก็คือ เอ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกไปครบวงจรที่ neutral นะครับ เอาวงจรของที่ neutral จากนั้นเรามาดูแถวที่สอง
ที่นี่
ดึงเอาข้อมสายนะครับ
เราจะออกมานี่
จาก เอส หนึ่งนะครับ
มึงโกงอ่ะ
ก็คือขั้วที่ ขั้วที่สองนะครับ ก็คือตรงนี้
แม่
มาเข้าที่หน้าเอหน้าสัมผัส
ไม่ใส่ไม่ได้
เค หนึ่ง นะครับ
จะดึงไล่
เป็น เอ็นโอ นะครับ เข้าที่ด้านหลังนะครับ
สายที่ขั้ว
เอ็น โอ
เออออกมาที่
แล้วก็ออกมาจาก
หนึ่งสองสาม
เอ็น โอ นะครับ
จากขั้วที่สี่ เอ็น โอ นะครับออกมาที่
ไปเข้าที่
magnetic หรือ เค หนึ่ง นะครับ
เอสสามนะครับ
ขั้วเอ หนึ่ง ออกที่ขั้วเค
คือ เอสสาม
เอ สอง นะครับขั้ววงจรที่นิวตันครับ
เอสสาม นะครับ ต่อไปเราไปดู
ต่อไปการต่อ
การต่อหลอดเลยนะครับ
วงจรแสงสว่างนะครับ
ออกมาจาก เค สอง นะครับ ก็คือ magnetic conductor เค
เอ หนึ่ง นะครับ
สอง นะครับ ขั้ว เอ็น ซี
นี่ครับเส้นนี้
ออกมาเข้าที่
จาก เอเข้าที่หลอด เอช หนึ่ง นะครับ
เอช หนึ่ง นะครับ ก็เข้าไปที่หลอด เอช หนึ่ง นะครับ ออกจาก เอช หนึ่ง นะครับ ก็คือกลับไปขั้ววงจรที่ neutral นะครับก็คือหน้าสัมผัส
ตามที่ ขั้วที่สองครับ เอ สอง นะครับขั้ววงจรที่นิวตันหลอดเอช
เอสองนะครับก็คือขั้ววงจร
หนึ่ง
ต่อไปนะครับ
เรามาดูที่
เรามาดู
หลอดที่สองนะครับ
แถวที่สามกันเลยนะครับ
ที่ overload นะครับ
นี่ครับแถวที่สาม
เราจะต่อพ่วงสายนะครับไปที่ขั้วที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ
แถวที่สามนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับก็คือ
ออกมาที่ขั้วที่เก้าสิบแปดนะครับ
นี่เห็นเส้นปะไหมครับ มันจะเป็นเส้นปะระหว่างของสายระหว่างสายนะครับ
ไปที่หลอด เอส สองนะครับ แล้วก็ดึงนิวตันของ
ก็คือสวิตช์กับสวิตช์
หลอด เอช หนึ่งลงไปนะครับ
เราจะดึงไฟจาก เค หนึ่ง นะครับไปเข้าที่เอสสาม
แล้วก็จะมาต่อวงจรของ
นะครับ
สวิตช์ที่
ขั้วเอ็น โอ นะครับ ดึงไฟจากเคหนึ่งนะครับ
ออกจากขั้วที่สองนะครับ ไปที่ เอ็น โอ
เอ็น โอ นะครับ ก็ดึงมาเข้ามาที่
ข้างในนะครับ
เอส สาม นะครับ
แล้วก็สวิตช์ เอ็น โอ ขั้วที่สวิตช์
จากนั้น
สามนะครับ
ออกจาก เอส สาม ขั้วที่
กูขันใหม่เลยนะ
สี่นะครับ ไปเข้าที่
ช่วงนี้
เอส สอง นะครับ เอ็น ซี ขั้วที่หนึ่งนะครับ ก็คือ
ใหม่แล้วดีนะ
มาเข้านี้นะครับ
แบบแม่
เข้านี้
ติดขัดหมดทุกอย่าง
จากนั้นออกจาก เอ็น ซี ขั้วที่สองของ เอส
เริ่มใหม่นะ
สอง นะครับ ไปเข้าที่ เค หนึ่ง ไม่เป็น เอ็น ซี นะครับ ก็คือข้างหลังตัวนี้นะครับ ก็ข้างหน้าตัวนี้ครับ เนี่ยข้างหน้าตัวนี้เป็น เอ็น ซี แล้วก็ออกกลับไป
ครับผมนาย
ครบวงจร
วันนี้จะมาทำการตัว
มาหาหน้าสัมผัส เค สองนะครับ
ในการวงจรมอเตอร์เริ่มเดินหนึ่งเฟส
แล้วก็กลับไปครบวงจรนะครับ ต่อไปนะครับการต่อหลอดการต่อหลอดก็จะ
แอลหนึ่งนะครับเข้าที่ฟิวส์นะครับ
ดึงไฟจาก
ออกจากฟิวส์เข้าที่ overload นะครับขั้วที่เก้าสิบห้า
เอ สองนะครับ
ออกขั้วที่เก้าสิบหกมาที่
ก็คือเอสอง ของ Magnetic Contactor โอ้ไม่ใช่เอ
เอ็น ซีขั้วที่หนึ่งของสวิตช์เอส
หนึ่ง ครับ ของ Magnetic Contactor เอ
หนึ่งนะครับ
หนึ่ง นะครับ มาเข้าที่
ขั้วที่สอง เอ็น ซีเมื่อกี้
หลอดสล็อตนะครับ
สวิตช์ เอส สองนะครับ
แล้วก็กลับไปครบวงจรที่
ขั้ว
neutral นะครับ
เอ็น โอนะครับ
กลับมาครบวงจรที่
ออกจากขั้วที่สี่นะครับของ
neutral นะครับ
เอ็น โอ นะครับมาที่
ต่อไปนะครับ
เอ็น ซีหนึ่งนะครับ
เป็น
ไม่ผิดนะเมื่อกี้
หลอด เอช สาม นะครับ
เข้า เอ็นซีมึงบอกว่า
เมื่อกี้เป็นหลอดเอช สอง นะครับ
ออกเอ็นโอ
กลับอีก
ก็เข้า เอ็นโอ
นะครับ
ออกเอ็น
ก็คือคร่อมสายจาก
โอ อันนี้ เอ็น โอ เอ็น โอ เอ็น โอ หมด
เก้าห้า นะครับ เข้าไปที่ เก้าเจ็ด ทางด้านหลังนะครับ เข้าเก้าเจ็ด แล้วออก เก้าแปด นะครับ มาเข้าที่
เอาไปตา
หลอดสีแดงเลยนะครับ ก็คือ เอช สาม แล้วก็กลับไปเข้าวงจรที่ neutral เลยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบวงจรกันนะครับ เนี่ยครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับ ก็คือ เอส สอง นะครับ
เดินหนึ่งเฟสนะครับ
เนี่ย
ลายหนึ่งนะครับมาที่
หลอดเขียวติดนะครับ แล้วก็กด เอฟสาม
ฟิวนะครับออกจากฟิวเข้าที่
ครับ
overload
ว่า
ข้อที่เก้าสิบห้าออกข้อที่เก้าสิบหกนะครับ
หลอดเขียวไม่ติดนะครับต่อไปก็คือกด
ข้อที่เก้าสิบหกจะเข้า
stop นะครับ
เอ็น ซี ขั้วที่หนึ่งนะครับ
กดเอฟสาม ครับ
แล้วก็ เอ็น ซี ขั้วที่สองมาที่
หลอดเหลืองติดแล้วครับ แล้วก็กด
เอส สอง
เอฟ สอง นะครับ ไฟไม่ถึงกันนะครับ
เอ็นโอขั้วที่สามนะครับ
แล้วก็กด reset เหมือนเดิมครับ
ขั้วที่สี่
ต่อไปครับจะเป็นการ
เอ็น โอ ที่
ทดสอบปุ่ม
มอเตอร์นะครับ
ทิปนะครับของ Overload
แล้วก็ออก
เอามาจิ้มที่ปุ่มทิปตรงนี้ครับ
ไปที่วงจรแล้วก็วงจร
ไฟสีแดงขึ้นนะครับ
แล้วก็
แล้วมันถ้าไฟสีแดงขึ้นก็แสดงว่าวงจรถูกตัดไปแล้วนะครับ
เอสหนึ่ง
พวกสวิตช์พวกนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้ครับ
เอ็น ซี ต่อมาที่ magnetic motor นะครับ
แล้วก็กดปุ่มสีฟ้านะครับ
เอ็นโอ ขั้วที่
เพื่อรีเซ็ต
แล้วก็ สวิตช์ เอสสองขั้วที่สี่นะครับ
วงจรก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ
ต่อมาที่ เอ็นโอ ขั้วที่สิบสี่นะครับข้างในครับ
กดรีเซ็ตครับ
แล้วมาต่อวงจรสำรอง
เอสาม ครับ
เอ หนึ่ง นะครับ
เอ สาม ครับ
ดึงสายออกมาเข้าที่สวิตช์เอส
กดเอสอง
หนึ่งนะครับเข้าตรงรางนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอสองนะครับ
ครับผมนายชัยนวพันธ์ ชฟสองสี่ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็